สวัสดีค่ะช่องแม่เพียว ชาแนล จ้ามานี่หันมาตามเบิ่งลุงคนเลี้ยงวัวอีกแล้วค่ะมานี่หันแม่เพียวมาเลี้ยงวัวเด้ออยู่โคกมานี่นะ นำลาวมานี่หัน นำตาเพิ่นนำลุงเพิ่นค่ะ เพิ่นเลี้ยงวัวหิมทางค่ะมานี่หันเพิ่นเลี้ยงอยู่หิมทางป่าซ่าค่ะมานี่หัน อันนี้คือไอ้ป่าช้านะคิดนะ คือป่าช้าไอ้บ้านโพธินะคะนี่โซนนี้นะคะใช่หมดเลยค่ะโคกนี่ใช่หมดเลยค่ะนี่ เป็นดินของไอ้ป่าช้านะคะ อันนี้ก็ทางเข้าป่าช้าค่ะทางนี้นะเส้นนี้นะคะนี่ เลี้ยงงัวค่ะ เลี้ยงงัวกินหญ้าหิมมีทางหิมมี ตามอ่างตามหิมทางตามถนนค่ะตามเอ โคกค่ะตามโคกตามดงเฮา โอ้จะไหนอารมณ์หนุ่มแมทขนาดไอเซียนเอ้ย อารมณ์แมทขนาดจะไหน งัวเพิ่นนี่นะคะงัวเพิ่น งัวเพิ่นมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามตัวนะคะมีฝั่งนี้อีกสองตัวค่ะนี่ โอ้รถแล่นไวขนาดรถกันเลยเนาะ สิบสามตัว กินหญ้าตามธรรมชาติค่ะ เราเลี้ยงค่ะเรา เมื่อเช้าเนี่ยปล่อยจากโมงลุง
ห้าโมง
ห้าโมงเช้า ก็แปลว่าเพิ่งปล่อยได้นี่เนาะ อันนี้เพิ่งเที่ยง ห้าโมงเช้า อ๋อประตามเพจีอ่ะไหน
โอ้ยเจอเลย
นำแม่เพียวขนาด <laughs> แม่เพียวกับย่านนำ นำแม่เพียวขนาด นี่ค่ะนี่ เออ <laughs> นี่ค่ะ
ใต้เลยปัน
ฮะ
ใต้เลยปัน
เออ <laughs> เพิ่นนำแม่เพียว ลุงเพิ่นก็อยู่เพิ่นค่ะลุงลุงคนเก่าค่ะที่เลี้ยงงัวตามคันอ่างตามมีทาง มื้อนี้เห็นเลี้ยงอยู่ปะเลี้ยงกับตัวในปราสาทเลยค่ะมื้อนี้ <laughs> แม่ละว่าในเนาะปลาช้าในเนาะ
เออบะ
บะปลาซ่า
ผมทายเลยนะไหนน่ะ
อ่าอ่าแม่แม่ตาก้มแม่ คุณขนาดเนาะมาตาไหม โอ้ยคุณคนขนาดนี้ก็ดี ขนาดเลย เบิ่งนี่ ลุงเลี้ยงงัวให้กินหญ้าตามธรรมชาติ
แม่เบิ่งนี่เลี้ยวเสือนี่
<laughs> เออ เวลาเราออกไอ้ทำงานหันสิบสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงลุง
สิบโมงบางเทื่อก็สิบ
สิบโมงเช้า
บางเทื่อก็สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดเวลาทำงานเลี้ยงงัวของเราแล้วก็ ย่างเมื่อประมาณจากโมงอยู่นี่ถ้าเลี้ยงอยู่ประสาเขานี่
ประมาณสี่โมงครึ่ง
สี่โมงแรงเราก็สิเมื่อค่ะ เราสิอยู่อ้อมแอมแถวปราสาเลยล่ะค่ะ ถ้าดินดินมัน แห้งเราก็สิมาเลี้ยงอยู่ปราสาเขานี่ถ้า เอถ้าดินบ่แห้งก็เราก็สิไปเลี้ยงอยู่คันอ่างพุ่นเนาะลุงเนาะ
อืม
อ่าโทษหมักไข่ยอกเบิ่งหัน เบิ่งหัน อิจฉากันนี่หันเนาะ
อืม
หัน อิจฉากันนะคะอิจฉาได้หันอิจฉาได้หัน กินหัดเสื้อ
โอ้เบ็ด
เออ เลี้ยงอะไรก็แพงค่ะท่านผู้ชมเลี้ยงอะไรก็ดีพติดลูกงัวก็ดี เลี้ยงอะไรก็แพงแน่นำดากเลยหันนำดากแล้ว เออคุณเนาะ มัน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 กลายเป็นงัวลาดมันเป็นงัวผสมแล้วนี่เนาะลุงเนาะ มันเศร้าเป็นงัวลาดแล้วนี่แม่น่ะ
งู งูธรรมดาเขานี่นะ
แม่มันอยากเป็นงัวนั่นแหละงัวคล้ายๆลูกผสมแล้ว
โอ้พ่อมันบามัน
พ่อบามัน
บามันหูสั้นนะนะ
โอ
บ่มีไหนหูยาวเลย
้ เออเออชาโลเล่
เออ
แต่แม่หันแม่งัวลาดเฮาเนาะงัวกระบกเขานี่เนาะ
งูลาด งูลาดกลาง
แม่หันงัวลาดกลางงัวกระบกเขานี่
แต่บ่แม่นลาดคือตะกี้นะ
เออว้าเหี่ยวจนแตกค่ะท่านผู้ชม
งูลาดกลาง
คัก เบิ่งคุณธรรมชาติ ตัวนี้ติดขนาดตัวนี้
เฮ็ดเลยบอยเลยนะ
เออ พอดีดื้อ พอดีเล่นใส่เข้าบาหันเนาะ
อืมโอ้นั่นก็เลาะกัน
เงอ เลาะคันมันก็ไม่ได้กินข้าวหรอวะ
เลาะ ไม่ใช่หรอก
มันก็กินแต่หญ้าหั่นละวะ
อืม
เพิ่นบอกว่ามันย่างเลาะคันค่ะตามสบายค่ะฟรีสไตล์
อืม
<laughs> ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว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  เบิ่งพุ่น
โย่เฮ้ย <laughs>
<laughs> บ่ไปหัดใส่เลยบัดนี้
โปโป
บ่ไปหัดใส่เลยบัดนี้
โปนะ โอ้ย เออล่ะ
<laughs> เอาย่างมาห่างกว่าบัดนี้ไอ้ย่างหนีไอ้ย่างหนีไอ้ย่างไหนไกลอ้าวอ้าวอ้าวเออคุณคนอีหลีงัวเจ้านี่ลุงเอ้ย อืมอ๋อจับต้องได้หมดค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ตื่นเลย
เฮ้ย
อ๋อหูนี่เหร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 อ อ๋อคือคุณขนาด นางพลังนี้คนตาก็ เป็นดอนเนี่ยนี่เบิ่งหันย่างนำแม่เพียวเลยค่ะเบิ่งนี่ อืมเบิ่งนี่เกาค่ะเพื่อนให้เกาเลยค่ะอ๋อ อืมอืมอืม
โอนขนาดนี้
อืม มึนนี่
มันหู
นั่น บ่ไปใส่เลยหันอ๋อ
เนื้อออมัน ให้ยอกมัน
อ๋อเบิ่งนี่เบิ่งนี่ค่ะเบิ่งนี่ค่ะอ๋อให้หยอกเบิ่งนี่ท่านผู้ชมอ๋อเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ล่ะหยอกแม่เพียวแล้วนี่ล่ะเฮ็ดหยังนี้ เฮ็ดหยังนี้เฮ็ดหยังนี้นั่นนั่นนั่น เบิ่งนี่ล่ะหยอกแม่เพียวนี่ล่ะเฮ็ดหยังนี้ เฮ็ดหยังนี้ หยอกแล้วอ้าวย่างมาอีกแล้วบัดนี้เอ้า
มันติดเนี่ย
โอ้หยอกแม่เพียวเบิ่งนี่ค่ะหยอกแม่เพียวเบิ่งนี่ เดี๋ยวมาหยอกอยู่ห่มอยู่เด้อบ่สู้เด้อหยอกอยู่หยอกอยู่เด็ดเยอะมาเพ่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 มาหยอกอยู่ห่มนี่ไปไปไป ย่างมาย่างมา เนี่ย เปลี่ยนเลยได้เบียนเบนเลยได้ อ่าน อันเพลงเนาะลุงเนาะมันแพงเนาะ
เออ
มันแพงเจ้าของ ไม่กับมดอารมณ์เนี่ยนะเนาะนะนมอยู่นะ
ตัวนั้นเปิดโจที่ตัว
ฮะ
ก็จะซ้อมได้ไอ้นี่
ต้องเวงละบ่ ไม่เวงแล้วเจ๊
โอ้ดูได้แล้วแต่ไทยใช่ไหม
ฮะ
ไทยใช่ไหม
ถ้าจะไม่เวงแล้วเจ๊มะ
นอนเจ๊ที่
เออเดี๋ยวก็บ่อยู่ตัว เจ้าสิไล่ข้ามถนนเลยบ่ เออเออเบิ่งรถได้รถมันแล่นลายหัน รถแล่นเลยรถแล่นแห้ง รถแล่นไวค่ะเส้นนี้ยันงัวข้ามถนนและยันส้นงัว นี่นะคะ โคกนี่ค่ะ เป็นโคกอันนั้นเลยค่ะในโคกไอเป็นเดินดี เดินบะปาซ่านะคะนี่ แถวนี้นะคะโซนนี้นะคะนี่ นี่ แม่นมาเลยค่ะนี่ แม่นมาเลย ถ่ายประทายตอนแดดค่ะบ่เห็นหันหุ่งค่ะท่านผู้ชม แดดแห้งไม่เปรี้ยวบ่เห็นหันหุ่งเลย กินหญ้าตามธรรมชาตินะคะกินแล้วก็กินฝั่งนี้ค่ะ กินฝั่งนี้นะคะนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะกินฝั่งนี้ ขึ้นไปจากหน่อยก็เป็นเมมค่ะเป็นเมมเผาศพค่ะขึ้นไปจากหน่อยนะ ก็เป็นเมม เราบอกถ้าดินแห้งหันเล่าก็สิเลี่ยงแถวๆ อีเดินปราสาทนี่แหละค่ะถ้าดินแห้งก็ไม่ได้ไปไกลค่ะถ้าถ้าเกิดว่าดินบ่แห้งเราก็สิไปพูนคันคูอ่างทางไม่เพียวไปท้ายตอนแรกพอละค่ะมาแล้วพากันมาแล้ว พากันมาแล้ว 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 มาเบิ่งกินหญ้ากินดีขนาดค่ะท่านผู้ชมบ่บ่บ่เงยหันหน้าเลยกินนี่ เจ้าของเพิ่นก็พูนค่ะเจ้าของเพิ่นอยู่พุ่นค่ะ พูนเจ้าของเพิ่นกำลังย่างมาตานะ อย่ามันนะ ไปแล้วกองสะเทือนนิดนึงนะคะเมเพียวย่างค่ะ ย่างเลี้ยงงูน้ำเพิ่น หยอกตัวน้อยนี่ก่อนนะหยอกอีตัวน้อยนี่ก่อนนะ หยอกตัวน้อยนี่ก่อนนะ หยอกตัวน้อยนี่ก่อนนะ มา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 ย่างมาหาแม่เพียวแล้วตัวน้อยนี่ คุณคนขนาดเบิ่งนี่ว้ายย่างมาแล้วย่างมาแล้ว เฮ้ยอยากให้เฮาเก่า เฮ้ยอยากให้เฮาเก่า เบิ่งหยอกแม่เพียวนี่เพิ่นเพิ่นหยอกแม่เพียวนี่ ว้าย อยากให้เฮาเก่าเอ้ยอยากให้เฮาเก่าอยากให้เฮาเก่า อยากให้เฮาเก่าอยากให้เฮาหยอกค่ะเบิ่งนี่อยากให้แม่เพียวหยอก ตัวพุ่นมีอีกตัวนึงเนี่ยตัวพุ่นเนี่ยเนาะมันกินผู้เดียวหันเนาะ พุ่นอีกตัวนึงดิ มันบ่ได้ไปน้ำมูจะเห็นอยู่หัน
เดี๋ยวแล้วมาป้อน
พุ่นอยู่เจพุ่นอีกตัวนึงตัวนี้ก็นำขนาดเลยนำแม่เพียวขนาดเลยนี่ นำขนาดเลยนี่
อืม
บ่ไปใส่เลย นี่นะคะอ๋อตัวนี้หันเพิ่นบอกว่ามันออกมาเลย เพิ่นโบสมประกอบปันใดค่ะตัวนี้ตัวที่ย่างเลยนะคะ ปากเพิ่นอยากอันนั้นค่ะตัวนี้นะ
ปากแรงหูหันดัง
ปากเพิ่นอยาก ปากเพิ่นอยากแหว่งนะคะในตัวสีแดงเนี่ยเพราะว่า ออกมาก็เป็นเลยเนาะลุงเนาะ นี่ คุ้นค่ะงัวเราคุ้นเด้องัวเราหันคุ้นคน มาเลี้ยงงัวกับแม่เพียวอีกหนึ่งวันนะคะวันนี้นะ คุ้นคนขนาดงัวเรา กินหญ้าบ่มีเงยเลยกินหญ้าหันก้มหน้าอย่างเดียวเวลากินหญ้าหันค่ะเบิ่งนี่ โอ้กินหญ้าเก่งขนาด งัวลาวนี่ อันนี้แม่เพิ่นบ่ลุงนี่แม่กับลูกบ่
เออแม่มันหันน่ะ
เออ คุ้นขนาดงัวเจ้านี่บ่นั่นน่ะคนเลย เบิ่งพุ่น พัดได้น่ะเจ้าก็นั่งนำห้อมมานี่นะเจ้าก็ดีนะ
ไปไอ้ต้นลุ่มตัวเล็ก
ลุ่มไหน
พ่อตัวเล็กเอาลกตัวเล็ก
โอ้ขึ้นถนนละตีกลับเมื่อบ่
พอแล้วเลาะไปดูดิ
ฮะ ป้าเลี้ยงละเลี้ยงเลยนะนี่จะเป็นนะเจ้าเอาเสือกตัวนึงละผูกแม่มันไว้ผูกตามนี้ลุงเอ้ยมันจังบ่ไปไกล ฮะ ผูก
ไอ้ตัวหัวเด้อ
ผูกสักสองโตนี่ก็บ่อยู่บ่ผูกไว้บ่ ฮั่น เบิ่งนี่ค่ะวิธี
ต้นตะเพิงตัวเลย
ออกถนนจะกตีกลับทางลาดยางเลยเนาะบันเมื่อตอนแรงดิ ใครแน่เลี้ยงมันก็อยู่แต่ถนนมันบ่ข้ามถนนข้ามหยัง
เออ
งัวก็หูความงัวก็เด้ บ่ได้อันนั้นเลยงัวก็เด้ เจ้าของเพิ่นนี่ค่ะย่างมือนึงหันลายร้อยโลอยู่เด้เนาะลุงเนาะ
โอ้ยเยอะแล้วปอจะอ่าง apa yang kana yang bejeng
ตีกลับมากะ เติบอยู่แล้ว
เออมุสักไหนก็ล็อกคลองนี่ถึงจับเลย
ฮะเวลาเจ้าไอ้ไล่เนี่ยเจ้าไล่พาโคกมาเลยนี่แม่น่ะ
เออมีทางมันอยู่
โอ้บ่ได้ไปไกลค่ะบ่ได้ออกถนนพุ่นไปแล้วป้าเจ้าน้ำงัวเจ้า ไปเลย
เอาไปบัด
ตัวนี้มันสิย่างน้ำอยู่บ่ตัวนี้
เออยังนะ
โพนเจ้าเบิ้งพุ่นไปแล้วฮอดบ่มันจะนั่น ทะลุก็ออกถนนแล้วเนาะ เออบัดนี้เขาจ้างไปลัดเจ้าอยู่ถนนพุ่นแหละบัดนี้เวลาเที่ยงเนาะ
เออ
มื้ออนก็อยู่นี่บ่ลุง
จับมือเด้อจับไปอ้างกับจับ
เออเออเออ
มือน่ะ
เขาจังนำเบิ่งห้อยมัน
เออ
แม่เพียวขอจบคลิปสั้นแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพียว ชาแนลด้วยค่ะผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะช่องแม่ทำค่ะขอบคุณค่ะ มาเบิ่งลุงเลี้ยงงัวค่ะ ขอบคุณค่ะ